พื้นฐานของการนำ interval หรือขั้นคู่มาใช้งานในการเล่นจริงนะครับ นอกเหนือจากว่าโครงสร้างขั้นคู่เนี่ยจะเป็นพื้นฐานของโครงสร้างคอร์ดแล้ว ยังสามารถนำแบบรูปแบบของขั้นคู่หรือฟอร์มการจับคู่ของในแต่ละดีกรีหรือแต่ละลำดับเนี่ยมาประยุกต์ไปสู่การที่เราเล่นจริงได้ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นว่าผมยกตัวอย่างคู่ เจ็ด ในแต่ละคอร์ด อย่างเช่นเจ็ด major เจ็ด minor เห็นไหม ถ้าเราถ้าเราจำตรงนี้ได้ว่าอ่าเจ็ด major อยู่ตรงนี้เจ็ด minor อยู่ตรงนี้ อันนี้ขอเปลี่ยนคอร์ดนะครับ จาก A flat เป็น G นะครับ อ่านะเจ็ด major อันนี้เจ็ด minor เห็นไหม major แล้วเราจำได้เราก็ต่อยอดการเล่นได้ เป็นอย่างนี้ ในแต่ละรูปแบบ เห็นไหมในแต่ละรูปแบบหรือแต่ละตำแหน่งที่เปลี่ยนไป แต่ถ้าเราได้ฝึกขั้นคู่หรือฝึกการวางโครงสร้างของขั้นคู่ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย เราจะสามารถจำตำแหน่ง หรือจำรูปแบบของการจับได้ และสามารถต่อยอดไปสู่การเล่นได้ ในบางทีบางขณะเนี่ยเราอาจจะ เราอาจจะคิดถึงโน้ตไม่ออก คิดโน้ตไม่ออก แต่เราจะสามารถคิดในเรื่องของ interval ออก หรือโครงสร้างแบบนี้ออก มันจะช่วยให้เราไกด์ให้เราเข้าโน้ตได้ง่ายและเร็วขึ้น แม้ในบางทีที่เราเล่นจริงเราอาจจะคิดมันไม่ทัน แต่เราจำรูปแบบหรือโครงสร้างของมันได้ และนี่คือประโยชน์ในการนำ interval มาใช้งานต่อยอดไปสู่การเล่นจริงนะครับ